พุทธศาสนิกชนทุกท่านได้น้อมพนมมือต้อนรับ พระเดชพระคุณท่านนะครับ นะครับในวันนี้ได้รับเมตตาอย่างยิ่งนะครับจาก พระเดชพระคุณพระเทพวชิรคุณาธารด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับได้เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธี และ ด็อกเตอร์นะครับขณะนี้คณะสงฆ์ก็ถวายความต้อนรับ พระเดชพระคุณท่าน
คืออะไรครับ ต้องถ่ายรูปหน่อยครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อายะ ติสรเนนะสหจา มา ทุติยัมปิคณาทายะ ติสรเน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะนังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิกาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนังสมาธิยามิ
อะทินนาทนาเวรมณี สุมิจฉาจาราเวรมณี
ขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌปมาทฐานัง เวรมณี เอนะโภคสัมปทาน
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุอามะพันตุ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขยะวยธัมมาน สังขารา อัปมาเทตพันติ อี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 ณบัดนี้ จะได้รับประทาน แสดง พระ ธรรมเทศนา และประมาทกถา ซึ่งเป็นพระธรรมคำสอน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พระสงฆ์สามเณร พาเจ้าพีการงานพระทานเพลิงศพ หลวงพ่อพระครู วัฒนศรีธรรม ชื่อชาญ สกุลเดิมชัยโคตร ฉายาศรีวัฒโน อายุ 97 ปีสังขารยังมี ยาจะได้แก่ หนึ่งรักให้เป็นก็แปลเยอะ นั่งนี่ มีเก่าขอถามเหมือนพระพุทธนี้ได้มาที่บ้านลูกหลานเป็นกับพี่น้องแรงนั่น ลูกหลานเป็นประพรม อารมณ์สดชื่นเอาเด้อหนึ่งที่ดูวันชาวแก่สังคม เล่นโตสองที่มาด้วยตรงเด็กหาจุฬาที่มันเกิด ที่เราพงกันว่า แล้วก็ อีกรูปหนึ่งก็บวชชาวแก่ อ๋อ โอ้ ผู้ทั้งกา โอ้เรื่องเขาโอ้ยตายตายขอพระชั่วนั่นยากยากตายเป็นตายถึงแสนรักก็ต้องร้าง ห่างกันที ไม่วันนี้ ก็วันหน้าจริงนะเรา จะซ่อนกาย กลางกีบเมฆ กลางเวหา ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนกาย กลางปะเขาลงนอไปน่าจะพ้นตายไม่มีสังสายวันนี้พระเจ้าทรงตรัสสอนเราเมื่อ2567 ปีเป็นบอกว่า อย่าเป็นห่วงจากกันไปไม่กลับมา พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ เป็นธรรมดา อย่าประมาทมัวเมาลุ่งไหลว่ากายตน ทั้งหลายเจริญศีลภาวนาสมาธิ มีสติปัญญาเกิดประเสริฐผลเทศนาประโยชน์ในอวสาน การเป็นพระ ธรรมเทศนาและปมาทกถา ซึ่งเป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสังฆราปเทศเทศติก็แปลว่าสังฆทั้งหลาย มีเสื่อมไปเป็นธรรมดาภิกษุทั้งหลายจงอย่าประมาทเถิด ก็สมควรแก่เวลาในวาระนี้ ก็ขอพรจากคุณพระรัตนตรัย ได้ดลให้วิญญาณหลวงพ่อพระครูวัฒนศรีธรรมได้ไปสู่สุคติสัมปรายภพ หลวงพ่อวัฒนศรีธรรมชาญศิริวัฒโนชัยโก จงไปสู่สุคติสัมปรายภพ วิญญาณหลวงพ่อตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์วิญญาณพ่อสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งไปตามจิตนาประรบพระเจ้าภาพขอให้ท่านพระสงฆ์ทั้งหลายที่มาร่วมงานวันนี้อันมีท่านพระครูสุวรรณธรวิจิตรรองเจ้าจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านพระครูศิษวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเชียงขวัญพระเทพวิเวกสุตาภรณ์รองเจ้าคณะอำเภอเชียงขวัญ เจ้าพระสงฆ์ดีและพระสงฆ์ทุกรูปท่านตำบลทุกตำบลและประชาชนและพระมูลท่านหลายจงมีแต่ ความสุขและความเจริญ มีอายุวันนะสมาสารบัติสุติวามีท่านหลาย มีแต่อายุมั่นขวัญยืน ท่านทั้งหลายจงเจริญในอายุวัฒนะสุขภละธรรมใน ปมาทธรรมก็สมควรเกเวลา ก็ขอนิมนต์พระสงฆ์ทั้งปวงได้ สวดสังเวค คถา แล้วก็สังฆายนาพระสุพระญาณพระธรรมต่อไปก็มีณ การบัดนี้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยันเต นะภะคะวังภาลัญญาทันติเวสาลิยังปัญญาทันติกัง ลังกรันตพุทธัง ปฏิ สเมงวะโตสเมนเตเสตุนังธรรมังปฏิเสวิตัสสเมง โตสเมนเต สัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิอาโสสิโกเวรันโจพระมโนสมโนกะภิกขุสเตหิตังโขปนะภวันตังโคตมังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอาภุกโต อิปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนโรปุริสธรรมสารติสัทธา พระคังสัสสมณพรามณิงพชังสัทเทวมเตติโสธัมมัง เสติทิอานังปริโยสานกัลยานัง สัพยัญชนะพรหมจริยัง เสติสาธุโคปนะ ทัสสนังโหติ เต เอวเมสุตังเอกัง ภะคะวะอันตรายจราชกหังอา นามัคคปฏิปันโนโหติ มหตาภิกขุเตหิโสปิโยปิโคปริภาชโกอันตราย ชกหังอันตรายจนาลันตังอัตถาติงอันเตวาสินาภัมมทัตเตนะมานเวนะตรัตระสุทังสุปิยาเยนะพุทธัสสวัน ภาสติธรรมาสวรนัง มาอปัจจยคามิโน เนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขา วเสขานาปมานารัม ธรรม มาคาธิปติโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนา อุปาทิโตธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมา
เลยนะครับคุณรัชพงษ์อุดตันคุณยายรำเพยสมมุติคุณยายดอกไม้ นะครับด้วยกันนะครับ ท่านผู้อำนวยการดำรง คุณเพชรนวลนุกูล นายชัยสิทธิ์คุณครูมงคลชัยโคตร ท่านที่ได้ชื่อแล้วเข้าไปเลยนะครับเข้าไปนั่งประจำต่อหน้าพระคุณเจ้าไว้เลยคุณครูมาลีประวงมุกคุณประวีนาจันทวงศ์ คุณปวินานะครับคุณแม่พรพันธ์พันเสนาคุณแม่คำพันธ์ศรีนาเมืองเชียงขวัญ คุณณัฐวิทย์คุณราชการบุญศรีปิยะศรีโร
ครับมัน
นะครับให้ตัวแทนนะครับ
จะรูปมันจะสวยถ้าไกลมันไม่สวยครับ
ถวายแทนนายกก็ให้เจ้าภาพเป็นตัวแทนเข้านะครับ
ไปเอาถือไว้ตะก้อนก็ได้
พร้อมแล้วกราบ
โอ้
ครับยังไม่พร้อม ท่านที่มาก่อนงานเอาแล้วเอาตามสะดวกเลยครับกราบแล้ว นะครับ เสร็จแล้วก็เรียน
เจ้าภาพก็เตรียมหยาดน้ำเด้อบัดนี้
ครับดร.เอกภาพพรหมซื่อ นะครับโฆษกกระทรวงเกษตรและก็นายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นางสาวพัศกมลอ่อนปทุมนะครับ4ท่านนะครับ ส่งตัวแทนสักคนหนึ่งนะครับไปแทนท่านเอกภาพพรหมซื่อนะครับ
นิมนต์นิมนต์ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
กราบนิมนต์พระครูปิยชัยกิจจานุวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดวัดสะทอง พระครูวาปีจันคุณนะครับรองเจ้าคณะอำเภอธวัชบุรีวัดหนองแคน พระครูอินทวรยานเจ้าคณะตำบลพระพลาวัดฉิมพีวันพระครูประวิตรสารกิจเจ้าคณะตำบลธงธานีวัดปิบนะครับพรีวนารามนะครับกราบนิมนต์ครับผม
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
กราบนิมนต์พระครูรองเจ้าคณะตำบลหมูม้นวัดศรีวรา เขตนะครับ พระครูธีระปัญญาวิรามรองเจ้าคณะตำบลพระพราวัดพระพราพระครูปทุมธรรมสโรภาสเจ้าอาวาสวัดบุ่งค้าวัดบุ่งค้ากราบนิมนต์ครับผม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปชิตวานิโรชันติ
ราอุปันนวยธรรมิเนสังอุปัสสโมสุโข
นายเลิศชัยค้อนชากุลผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ท่านเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณท่านสี่รูป เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับผม ท่านให้เกียรติมาร่วมในงานในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ ชุดต่อไปนะครับ เรียนเชิญจ่าสิบตำรวจชาญวิทย์จันหัวโทนคุณครูอานนท์พันธผอ.
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปาจิตวานิโรชันติ
ครั้งนี้ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีมีหลักฐานวัฒนสิริธรรม คณะสงฆ์คณะศิษย์จิตลำลึกได้ผนึกกตัญร่มโพ กิ่งก้านโตงามแท้แผ่เมตตา บัดนี้ต้องจากไป อาลัยแล้ว ชีวิตนี้ที่เคยครองหลวงปู่ต้องอำลาสาธุชน ขอขมาอโหสิกรรมในนามสาธุชน สืบกุศลอุทิศถวายไปนิรันดร์
สำหรับในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะ ถึง เวลาพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับก็ จะได้นำเรียนชี้แจง เรื่อง ต่างๆให้ทุกท่านได้ร่วมรับทราบและร่วมปฏิบัตินะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านหัวหน้าสงัดหงพันธ์หัวหน้ากลุ่มงานพิธีการ เข้ารับการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติในงานพระราชทานเพลิง
พระเถรานุเถระทุกรูป เรียนท่านประธานในพิธีท่าน แขกของผู้วายชนนะครับที่มีคุณสมบัติในการยื่นเรื่องขอรับสิ่งของพระราชทานที่เกี่ยวเนื่องกับพิธีการศพ ที่ได้รับพระราชทานนะครับตลอดทั้ง แนวทางการปฏิบัติในการประกอบพิธีพระราชทาน ทั่วทุกภาคของประเทศทั่วทุกจังหวัดของประเทศ โดยมีการตั้งกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานขึ้นส่วนกลาง นะครับแล้วก็ตั้งกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานขึ้นในส่วนภูมิภาคเพื่อกำกับดูแลสนับสนุนหมายภารกิจ ของแต่ละจังหวัด แล้วก็ตั้งกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานขึ้นทุกจังหวัด เพื่อปฏิบัติงานตามหมายรับสั่ง แล้วก็รับเรื่อง ในการที่เจ้าภาพมีความประสงค์ที่จะยื่นเรื่องขอรับสิ่งของพระราชทานที่เกี่ยวเนื่องกับพิธีการศพนะครับจะมีครบทุกจังหวัดทั้ง76จังหวัดทั่วประเทศ เพื่อปฏิบัติ งานตามหมายรับสั่งให้เกิดความเรียบร้อยแล้วก็สมพระเกียรติ ในส่วนของกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ในการยื่นเรื่อง ของญาติ ผู้วายชนนะครับก็คือห้องรับเรื่อง ภาษาราชการก็คือห้องงานประสานขอรับพระราชทานเพลิง อันนี้จะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด นะครับ ญาติผู้วายชนสามารถ เดินทางไปที่ศาลากลางจังหวัดแต่ละจังหวัดได้เลยนะครับอันนี้คือส่วน ที่ตั้งส่วนกลางศาลากลางจังหวัด